ครับมาครับเลขเข้ามาครับ หมูหวานหมูเด้งนะครับ
แม่อยากดูหมูเด้งอ่ะ
หมูดงหมูแดงตรงไหน
ตรงนู้นไง
เท่าไรอะค่ะผ่านประตูอะ
พันนึง
โอ้โหไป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  มึงนี่เนาะเรื่องมากจังอยากดูอะไรไม่เข้าเรื่อง
อันนี้ชื่อหมูหวานนะครับ หมูหวานนะครับ เป็นหมูสีชมพู มาครับเลขเข้ามาเลยครับ มาครับผม อ่าบัตรไม่แพงครับมาเลยครับ มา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 เลยครับอ้าว
ไหน ไหนมันอยู่ตรงไหนนี่ครับจ้า
คุณแม่สวัสดีครับอ้าว พาลูกมาดูหมูหวานเหรอครับ
จ้าตรงไหนล่ะค่ะบัตรอยู่ตรงไหน
อ่าซื้อซื้อซื้อบัตรก่อนครับนี่ครับ มีมีค่ากล้วยหนึ่งพันครับ คุณแม่ครับอ่ะ หนึ่งพันบาทครับอ้าวไป
ขอบคุณอ้าวอ้าว
ค่ะ
ซื้อหมูซื้อกล้วยเลี้ยงไอ้หมูหวานใน
ไปไปไป ไปไปดู
อ่านะครับ
เออปอกค่ะปอกให้มันกิน
ถ่ายรูปได้นะครับ ถ่ายรูปได้นะครับ
ถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูปเลยอ่ะ
อ่าถ่ายรูปได้นะครับ อ่ะ แล้วถ้าถ่ายรูปกัน
ปอนกล้วยปอนกล้วยปอนกล้วยก่อน
อ่าบอลกล้วยก่อนครับ
เออ้
อ่า โอ น้องอิ่มครับ นี่ฮะ คุณป้า วันหนึ่งอ่ะ คนเข้าชมเป็นพันคนนะครับ อ่ะให้วางไม่ได้ วางไม่ได้ลูก
วางงั้นวางไว้วางไว้
อ่า ไป เรียบร้อยหนึ่งพัน
แค่นี้
หมดเวลาค่ะหมดเวลาค่ะคนต่อไปมาเลยค่ะ
หมดเวลาครับหมดเวลาแล้วครับ ให้กล้วยเสร็จครับมาคนต่อไปมาครับอ่า
มาเลยค่ะหมดเวลาหมดเวลา
คนต่อไปมาครับ ขอบคุณนะครับวันหลังมาดูใหม่นะครับ
แม่อยากดูหมูเด้งอ่ะหมูเด้งที่ไหนเล่าที่นู่นครับ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
โอ้โห ไปไปไป
มาเลยค่ะคิว
อุ้
มาแล้วครับมาแล้ว
ต่อไปมาเลยค่
ยไหนแล้วห
ครับ
ะ
มูเด้งอ่ะ
มาแล้วครับสวัสดีครับเชิญครับ
นี่สวัสดีค่ะเท่าไหร่คะ
และเชิญซื้อบัตรตรงนี้ครับกับกล้วยครับ
เท่าไหร่คะ
หนึ่งพันค่ะหนึ่งพันค่ะโอ้โหหมูเด้งมึงหนึ่งพันเลยนะ
ฮะ มาค่ะเร็วๆค่ะเดี๋ยวคุณจะต่อไปเขารอค่ะไปเลยค่ะ
โอ้โห อ้าว
ครับ อ่ะเชิญครับ
ห้ามจับนะคะห้ามจับน้องห้ามส่งเสียงดังนะคะ
เชิญลูก ห้ามสัมผัสน้องนะลูกนะ
ห้ามสัมผัสน้องแล้วก็ห้ามส่งเสียงดังเดี๋ยวน้องตกใจ
อ่า
อ่าเลี้ยงเลย
เก็บกล้วยไว้ครึ่งลูกเลยไว้กินด้วยมึงอ่ะ
นั่นเลยครับ
อ๋อน้องอิ่มแล้วน้องอิ่มอ่า
โอ้แต่น้องอิ่มแล้วเอาวางวางกล้วยลูกอ่าไปโอเคขอบคุณมากหมดเวลาครับ
วางเลยอ่าหมดเวลาค่ะหมดเวลาค่ะ
หมดเวลาแล้ว
เวลาครับคุณแม่ไปฮะ
ค่ะหมดเวลาค่ะคนต่อไปมาเลยค่ะ
ไปลูก ปังๆนะลูกนะ
มาค่ะ
อย่าร้องลูก อ่าคนต่อไปครับมาลูกมา
คิวเดียวอีกคิวเดียวเธออีกคิวเดียวพอเลย
อยากดูหมูเด้งอ่ะหมูเด้งตรงไหนอ่ะตรงนี้
มาค่ะคิวต่อไปเข้า
ไปดีปะ
มาเลยครับ
มาค่ะ เข้ามาเลยค่ะ
อ่าสวัสดีรูปหล่อไปไหนครับ
เอาทำอะไรคะ
ดูหมูเด้งฮะ
อ่าหนึ่งพันค่ะหนึ่งพัน
ซื้อบัตรซื้อกล้วยก่อนเลยครับ
ซื้อบาทค่ะเชิญทางนู้นเลยค่ะไปค่ะ
น่ารักไหมถ่ายรูปได้นะเซลฟี่ได้ครับพี่เซลฟี่อ่ะโทรศัพท์มาโทรศัพท์มา
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวพี่เซลฟี่ฮะ โทรศัพท์
ส่งเดี๋ยวถ่ายแล้วส่ง
เดี๋ยวถ่ายแล้วส่งอ่ะแต่กล้องแต่กล้องอ่ะ
อ่าเดี๋ยวถ่ายแล้วส่ง
อ่ะทำท่ายื่นหนูทำท่ายื่นลูกทำท่ายื่นกล้วย
อ่ายื่นกล้วย
ทำท่ายื่นกล้วยลูกอ่ามองมองกล้องเลยเตะมองเออ
อ่า
โอเคครับลูกอ่ะให้ให้น้องเลยให้น้องเลย
อ่าวางวางอ่า
อ่า หมดเวลาแล้วหนู
หมดเวลาไปไปหมดเวลาแล้วหมดเวลาเดี๋ยวน้องจะเข้านอนแล้วอ่าพันหนึ่งค่ะ
หมดเวลาแล้ว ไป พันนึงนะครับพี่ น้องจะเข้านอนแล้วลูกไป
พันหนึ่งไปค่ะหมดเวลาเร็วๆค่ะ
วันหลังมาดูใหม่นะเอาบอกต่อด้วยนะเอาบอกต่อด้วยนะหมูหวานนะเนี่ยหมูหวาน
ค่ะ แหมหมูหมูเงินหมูทองชื่อเหลือเกินเลยเธอ
เฮ้ยลูกไป
ตายลูกปะ
นะ
ปะวันนี้พอก่อน
ตากฝนฝนตกแล้วไป
ไปไปไป
ไปลูก